แล้วก็เดี๋ยวขาไว้ ควายมันเกิด
โอ้ยายยง
ขาได้ต้นชาติอยู่ลูก
ยายยงพูดคุยโอ้ลามกมากลามกมาก
ถูทรมานกูเลยถู ด้วยกูรับบทหนักใส่ถู ทั้งนวดทั้งซึ่ง ขาแล้ว
โอ้ย นางไงเบิร์ดทางเขาเจ้าเอ้ย
แม่ไม่เห็นอย่างนี้หรอกล่ะ
ใจขาแรกเราเลยวะ
เบิ้งเถี่ยวกวนนี่ออกไห้ห้วย
อุ้ยยายวัน ส่งเปียดากเจ้าเปียกไปหมดเลย <laughs> บอกเขาเจ้าบอกลามก มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ทั้งดวดนะ เอ้ย ยายวันเจ้าขึ้นลำบนดักแท้
ยาเห็ดมือห่วย
บอกเขาเจ้า ยายนั่นนะลูก เมียยายวันเจ้าเปียกไปหมดแล้ว
ผมคือผู้เฒ่ากูแจ้งความได้มั้งอ่ะ
เจ้าก็มึงข่มขืนผู้เฒ่าพระเจ้า
ไงกูไปแจ้งความบ่
บักฮานี่
เสีย บอกบักบัดบอกบักเก่งบอกบักแบงเด้อ มาเนี่ย
แล้วไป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 แล้ว มันเรียกมันยืนนอกต่างด้าน เขาเจ้านั่นยายนะเขาเจ้า นั่นยาย เขาเจ้านั่นยาย ซุปเจ้ามาหนวดยังกันอยู่นี่ บักเขาเจ้า เขาเจ้า เจ้าบักล่ามก บักล่ามก
เหยียบว่ากูเว้ย เออ
กูหยองหมดเลย
เออ
มันลามกก็ได้ลามก มันพักเลยเหรอแป๊บนึงมันพักแล้วมันยางวนเวียนมันยางวนเวียน มันจะบ่อยเกินไปแล้วนะลูกวันนี้ มันจะอะไรขนาดนั้น
อย่ามาเด้ มึงอย่ามาเด้
<laughs> มันนั่งมองครับมันนั่งมองตอนนี้มันกำลังนั่งตัดสินใจนั่งยับยั้งชั่งใจอยู่ว่า
เอาผู้ใดด้วย
เอ๊ะผู้ใดดีนอยายยงหรือยายวันนอนวดอยู่นี่นอผู้ใดดีนอผู้ใดงามกว่านอโอ
ผู้ใดงามตัว
ปิดหน้ากูกันเด้อ
้ย
เก่ง
เอาอีสวยบ่เอาอีสวยบ่เอา
เก่ง
มันยับยั้งชั่งใจอยู่
เขากำลังเรียกแม่เรา
เมีย
เบิ่งด้วย
เมียผู้ไอ้ไม่ยิ่งสองตัวอยู่เฮียนก็เป็นมันเบิดทั้งอีสากทั้งอีสวยเป็นมันเบิดอะไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันบ่ไปมันโอ้ยอยากดิ อยากออกอยากออกอยากออกอ๋อไปนั่งหนาพัดลมมาแล้วมันไปแล้วไปแล้วโอ้ตอนนี้เขาขึ้นแล้วครับเขาขึ้นแล้วก็ตึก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 อีกแล้ว หน้ามันจิกจักมากหน้ามันจิกจักมากเขาเจ้านั่นใหญ่แล้วครับเขาเจ้าตอนนี้เขาเจ้าขึ้นจิ้มจึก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 เวียนยังมาเขาเจ้าเขาไม่ไหวนะเมียนะมาขี้กระโปรงมา ผู้นวดก็นวดไปผู้นวดก็นวดไป เขาเจ้าคุยกับมันหนูยายวันโผดโพ่เลย
โอ้ยมัน ถือเอว ขี้เดียดเนาะ
เจ้าไปหานวดหมองอื่นแม่
โอ้ย
เอาอีกแล้วข้าวเจ้าพอก่อนลูกพอก่อนสงสารยายหน้ามืดตามัวเบิงเบิงมันยังบ่หยุดเด้นั่นน่ะ
เอาบึดจับบึดเอาบึดจับบึด
ยังมาเบิดจำเบิดอยู่ออกมาน่ะเจ้าสองคนก็ไปเฮ็ดหมองอื่นไปนวดหมองอื่น
เอาบึด
มานวดทำไมตรงนี้เขาเจ้าออกมาลูก แหม่อย่าบ้านอย่าบ้านหันหลังมาอย่าบ้านหันหลังมาหันหลังมา
มันลูกแงบ่ยก
ปาดเปียกไปหมดเลย <laughs> ประวัติหลังประวัติเปียกไปเบิด
ลองไปจริงก่อน
เปียกไปเบิดจริงๆนี่คือลูกข้าวเจ้านะครับตอนนี้เราจะปล่อยลูกข้าวเจ้าอีกประมาณ150,000
ถือว่านี่
ล้านตัวนะฮะ
ปล่อยก็ไปปล่อยก็ได้บ่
<laughs> ปล่อยนี่ปล่อยลูกข้าวเจ้าเต็มหลังแง่วันเลยเอฟเอาเด้อพี่น้องไปสิเอฟลูกบักข้าวเจ้ามันบ่ได้มีไอเดฟมันกำลังพักยก